มากันอีกหนึ่งคันครับอำเภอลานสักอุทัย ครับผม รถ เข้าเกียร์ D เข้าเกียร์ R ขยับไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยว ทำการตรวจสอบให้นะครับผม ตอนนี้มาดูนะครับการ overhaul เกียร์ หรือรื้อเกียร์ออกมาตรวจสอบกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ overhaul เกียร์ซ่อมเกียร์อีกหนึ่งรุ่นการรื้อเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นของ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ตัว Duratorq นะครับจะเป็นชนิดเกียร์ ห้า อาร์ ห้า นะครับ คันนี้มาด้วยอาการ นะครับมาด้วยอาการเข้าเกียร์ D หรือเข้าเกียร์ R รถไม่มีแรงถอยหลังนะครับรถไม่มีแรงถอยหลังนะครับเกียร์ D นี้ไม่มีแรงเลยนะครับ จากการรื้อตรวจสอบนะครับก็จะเห็นว่าที่แม่เหล็กอ่างเกียร์เนี่ยมันมีแบบเสี้ยนนะครับเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนผงเหล็กนะครับคราวนี้เราจะมาตรวจสอบกันอีกทีว่ามันมาจากไหนนะครับเสี้ยนผงเหล็กเราเนี้ยมันมาจากไหนนะครับมันมาจากไหนนะครับ นะก็ ตอนนี้รื้อออกมาทั้งหมดแล้วชิ้นงานเนี่ยรื้อออกมาทั้งหมดแล้ว รื้อออกมาทั้งหมดนะครับเสื้อเกียร์ก็ล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อจะหาว่า มันเสียหายจากจุดไหนแต่ชิ้นงานที่เป็น เป็นโลหะเนี่ยมันไม่มีแตกมันไม่มีขาดแต่ดูจากแม่เหล็กแล้วอ่ะ มันมันเป็นผงเสี้ยนเหล็กเล็กๆนะครับกับการวิเคราะห์งานตรงนี้นะครับกับการวิเคราะห์งานตรงนี้ก็ จะเดี๋ยวทำการประกอบเกียร์ นะครับทำการประกอบเกียร์แล้วนำรถไปลองนะครับ นำรถไปลองดูว่า จะรถจะกลับมาวิ่งได้เป็นปกติเหมือนเดิมไหมนะครับผม มาดูกันต่อกับเกียร์ห้าเกียร์ ห้า อาร์ ห้าห้า นะครับก็ ตอนนี้ลื้อไปลื้อมาจนเจอตัวปัญหาแล้ว นะครับ เข้าเกียร์ D ก็ไม่มีแรงเข้าเกียร์ถอยหลังก็ไม่มีแรงมาดูนะครับ อย่างที่ผมบอกชิ้นงานที่เป็นโลหะเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่เขาจะไม่มีอะไรแยกขายเขาจะขายทั้งชุดทั้งยวง ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเห็นไหมครับ ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมันเป็นลูกปืนนะครับ แต่มันเป็นลูกปืนวันเวย์สามารถหมุนได้ไปทางเดียวแต่ไม่สามารถกลับได้นะครับพอมันแตกปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะหมุนกลับได้มันไม่เกิดการล็อกนะครับมันไม่เกิดการล็อกเพราะว่าเวลาที่เกียร์เขาทำงานเขาจะหมุนอยู่กับเฟือง planetary นะครับหรือเฟืองดาวเคราะห์นะครับมันจะสามารถ หมุนถือว่าตัวตัวตัวนี้หมุนไปทางขวาตัวล่างจะหมุนไปทางซ้ายนะครับมันจะเป็นการย้อนศรแบบวันเวย์นะครับแต่นี่ตัวบนหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันเลยทำให้ไม่มีเกียร์ D หรือเกียร์ R นะครับผม นะครับก็ พบเจอตัวปัญหากับตรงนี้แล้วนะครับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องเกียร์ออโต้ก็โทรเข้ามานะครับเดี๋ยว คันนี้หาชิ้นงานนะครับหาชิ้นงานเข้ามาทดแทนนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองรถกันดูว่า จะจบไหมนะครับผม Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น ที ห้า ที่ขึ้นสไลด์มานะครับ ก็ อาการที่เห็นก็คือ เด่นชัดเลยเวลาเข้าเกียร์ D นะครับ เกียร์ D เนี่ยเกียร์ D เดินหน้าแล้วก็เข้าเกียร์ R ถอยหลังรถไม่สามารถขยับได้นะครับ ตอนนี้เกียร์ทำการซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วไปเรามาลองรถกันนะครับ ตอนมาก็บูชคันเกียร์แตกผมแก้ไขให้แล้วนะครับ คันเกียร์กับตำแหน่งเกียร์เนี่ยตรงกันแล้วเห็นไหมครับเนี่ยตำแหน่งเกียร์ D นะครับนี่ก็คือนี่ คือเกียร์ D นะครับไปลองรถกันนะครับ มา เกียร์ที่ D มันจะมีแรงฉุดนะครับ โดยที่เราเลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ D ปุ๊บเนี่ย โดยที่ไม่ต้องแตะคันเร่ง เดี๋ยวเกียร์มันจะมี แรงฉุดของมันเองนะครับ เกียร์ที่ D นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์สามแล้วนะครับ ไป เนี่ยเกียร์สี่นะครับ อ่า คันนี้จะมีอาการเปลี่ยนเกียร์ที่แปลกๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไปซ่อมมาจากที่อื่นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เกียร์ก็ไม่สามารถ ขับได้ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอก็คือชิ้นงานภายในมันแตกนะครับ ชิ้นงานที่เป็นโลหะมันแตก ก็คือลูกปืนวันเวนะครับ ไปลองรถไปเรื่อยๆกันนี่นะครับ อันนี้จะเป็น รหัสเกียร์ ห้า อาร์ ห้าห้า นะครับ เป็น Ford Ranger ตัวเก่านะครับ เป็น ที ห้า นะครับ ดู นะครับ ความเร็วแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นถึงร้อยแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันวิ่งไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้วิ่งไม่ได้ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง รถเสียเกียร์พังนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรติดต่อสอบถาม ปรึกษานะครับ กับอาการแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็เห็นมีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาสอบถามผมใน Suzuki Ciaz นะครับ เวลาน้ำเข้าเกียร์นะครับ น้ำเข้าเกียร์นี่ซ่อมเท่าไหร่อะไรยังไง ให้ท่านคิดแค่ว่านะครับ น้ำมันวิ่งไปถึงไหน ต้องซ่อมทั้งหมดนะครับผ่า torque ด้วยนะครับ เพราะใน torque เขาจะมีผ้าคลัตช์นะครับ มีผ้าคลัตช์มีลูกปืนพวกนี้ถ้ามันอมน้ำอยู่ข้างใน เดี๋ยวซ่อมเฉพาะตัวเกียร์วันหนึ่งเดี๋ยว torque ก็พังครับ พอ torque พังเดี๋ยวมันก็ วิ่งไม่ได้นะครับ นะฮะกับการทดลองรถตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ร้อยสิบแล้วนะครับ สถานที่ลองรถผมนี่ เป็นสถานที่ลองรถแบบยาวๆเลย นะครับ ตอนนี้กำลังมีของเล่นใหม่เข้ามานะครับ มีของเล่นใหม่เข้ามาคือการทำดอกกุญแจนะครับทำดอกกุญแจ ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้ว เดี๋ยว ขอฝึกวิทยายุทธอีกหน่อยนะครับ ผมกับงาน ซ่อมเกียร์ออโต้ ตรงนี้นะครับผมขอบคุณครับ